สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะปุ้ยจะชวนทุกคนมาทำเมนูขนมหวานค่ะ เมนูวันนี้ก็คือขนมถ้วยใบเตยค่ะทุกคน นี่เป็นการทำครั้งแรกนะคะทุกคน ปุ้ยตั้งใจทำมากๆ สูตรนี้บอกเลย อร่อยที่สุด มาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ลงทุนซื้อถ้วยตะไลมาค่ะทุกคน 30 ถ้วย เปิด YouTube ดูเลยจ้า ง่ายมากๆเลยค่ะทุกคน ทำตามส่วนผสมเป๊ะๆ ออกมาอร่อยมากๆ ตั้งหม้อนะคะ นึ่งถ้วยตะไลประมาณ 10 นาที มาผสมแป้งกันค่ะ ใส่แป้งข้าวเจ้านะคะ ตามด้วยแป้งมัน แล้วก็เกลือป่นค่ะ น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็ขยำแป้งกับน้ำตาลให้เข้ากันก่อนนะคะ น้ำตาลจะได้ละลายง่ายๆ สูตรโดยละเอียดนะคะทุกคน ปุ้ยจะลงไว้ที่ใต้คลิปนะคะ เพราะว่าปุ้ยชั่งตวงวัดมาเป๊ะๆเลย แล้วก็ออกมาอร่อยจริงๆ อยากให้ทุกคนได้ลองทำนะคะ เติมกะทิลงไปค่ะทุกคน ค่อยๆขยำไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆเติมกะทิลงไป นี่ค่ะน้ำตาลเริ่มละลายบ้างแล้วนะคะ จากนั้นก็เทกะทิลงไปให้หมดเลยค่ะ แล้วก็ขยำน้ำตาลกะทิแล้วก็แป้งนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ อย่างที่บอกนะคะทุกคน ถ้าใครดูแล้วอยากทำตามนะคะ สูตรอยู่ใต้คลิปนะคะ ปุ้ยจะลงไว้ให้ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็เติมน้ำใบเตยลงไปด้วยค่ะ น้ำใบเตยคั้นสดๆเลยนะคะ คนให้เข้ากันอีกทีค่ะ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เอาไปกรอง1รอบค่ะ ให้พวกเศษแป้งน้ำตาลที่ยังไม่ละลายนะคะ เอาออกมา จะได้ส่วนผสมที่เนียนนุ่มนะคะ เรียบร้อยแล้วเราไปทำหน้ากะทิกันค่ะ วันนี้ใช้กะทิกล่องนะคะ 700 กรัมค่ะทุกคนตามด้วยแป้งข้าวเจ้า 60 กรัม น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ เกลือ 1 ช้อนชาค่ะ ตีให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ ให้แป้งละลายดีเลยค่ะ ส่วนผสมทุกอย่างเริ่มเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปหยอดขนมกันเลยค่ะ ปุ้ยใช้ทัพพีธรรมดาเนี่ยนะคะ ตักหยอด ตัวแป้ง เวลาที่เราตักนะคะ หมั่นคนแป้งด้วยนะคะ ก่อนตักแล้วก็คนแป้งสักทีหนึ่งแล้วก็ตักเทใส่ถ้วยตะไลแบบนี้ค่ะ ใช้ช้อนหรือใช้กระบวยหรือใช้ทัพพีก็ได้นะคะ เพราะว่าปุ้ยไม่มีที่หยอดแป้งเนาะ ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ การลงทุนครั้งนี้สำเร็จค่ะทุกคน ลงทุนซื้อถ้วยตะไลมา นี่ค่ะ ที่ปุ้ยต้องนึ่งถ้วยไว้ 10 นาทีนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราจะแคะ ขนมถ้วยออกมาจากถ้วยเนี่ย ขนมถ้วยจะไม่ติดถ้วยนะคะ นึ่งไว้ประมาณ 10-15 นาทีนะคะทุกคน พอแป้งสุก เรามาหยอดหน้ากะทิกันต่อค่ะ ปุ้ยจะใช้ครึ่งๆนะคะ บางคนชอบแป้งมากก็หยอดแป้งเยอะหน่อย บางคนชอบกะทิเยอะ ก็จะหยอดแป้งน้อยนะคะ แต่ว่าวันนี้ปุ้ยใช้อย่างละครึ่งพอดีค่ะ ตัวแป้งครึ่งถ้วย กะทิครึ่งถ้วยนะคะ เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะทุกคน เวลาที่เรานึ่งเนี่ย เราเปิดฝาขึ้นมามันจะมีไอน้ำอยู่ใต้ฝาใช่ไหม ให้เรารีบเปิดนะคะ ถ้าน้ำหยดลงไปในถ้วยขนมของเราเนี่ย มันจะเป็นน้ำแล้วก็จะไม่จับตัวเป็นก้อนนะคะ พอเราเปิดฝาออกมาแล้ว ก่อนที่จะปิดรอบต่อไปนะ ให้เราใช้ผ้าสะอาดเช็ดใต้ฝาอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วค่อยปิดฝาลงไป ตอนนี้หยอดหน้ากะทิเสร็จแล้วนะคะ ปิดฝาต่ออีก 15 นาทีค่ะ เมนูขนมหวานนี้นะคะ ปุ้ยภูมิใจนำเสนอมากนะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคนเปิดฝาออกมา กะทิของเราสุกแล้วนะคะ หน้ากะทิแตกมันสวยมาก ตามสูตรเป๊ะๆเลยทุกคน คีบมาพักไว้ให้เย็นนะคะ เรียบร้อยค่ะทุกคนขนมถ้วยใบเตยนะคะ ทำครั้งแรกมันเลิศมากทุกคน เหนียวนุ่ม รสชาติหอมหวานมันอร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวปุ้ยจะแคะให้ดูนะคะ ปุ้ยไม่มีพายไม้พายแคะนะคะ ก็ใช้ช้อนแบบนี้แหละ เนี่ยทุกคนดูไม่ติดถ้วยเลยนะคะ นี่ สวยมากๆเลย เดี๋ยวดูด้านล่างบ้างนะคะ อีกชิ้นหนึ่ง นี่ค่ะทุกคนเรียบร้อยแล้วขนมถ้วยของเรา มาอร่อยด้วยกันนะคะ